มาเริ่มกันที่ Altra Montblanc นะครับผ้า upper ด้านบนนะมาเป็นผ้าแบบผ้าชั้นเดียวผ้ายืดๆนะครับ เพื่อความสบายของหน้าเท้าเนี่ยครับจะเป็นเป็นผ้าแบบบางนะ แล้วก็มีความยืด พอเขาทำมาตรงผ้า upper ด้านหน้ามันยืดเกินไปใช่ไหมครับ เวลา downhill อ่ะเท้าอ่ะเท้ามันสไลด์แบบ อยู่เงี้ยปึ๊ดปัดปึ๊ดปัดปึ๊ดปัดมันปัดได้ มันก็เลยมีความแบบไม่มีความ stability เท่าไหร่นะครับผมก็เลยมองว่าถ้าเกิดว่าเอามาทำความเร็วจริงๆเนี่ยตัวนี้อาจจะยังไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่ แล้วก็ตัว Speedgoat ห้า ผ้า upper เขาเปลี่ยนใหม่ ให้มันมีความให้ตัวมากขึ้นนะครับ แล้วก็ไอตัว ที พี ยู Overlay ที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยมันน้อยลงมากๆเลย มันมีแค่ตรง toe box อย่างเดียวแล้วก็เป็นผ้าทั้งผืนเลย นะไม่ได้มีแบบอะไรมาโอบอุ้มโอบรัดอะไรไว้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้หน้าเท้ามันสบายขึ้นมากกว่าตัว สี่ ก็เลยรู้สึกว่าตัวนี้ค่อนข้างประทับใจตรงที่เนี่ยใส่สบายขึ้นเป็นมิตรกับเท้ามากขึ้นนะครับ พื้นโฟม พื้นโฟม Eco Max ตัวเนี้ยที่ที่ผมได้ลองวิ่งแล้วก็รู้สึกว้าวกับกับพื้นโฟมมากๆนะครับ เพราะว่ามันมีความนุ่มนะครับ มีความนุ่มแบบกดเท้าวางเท้าลงไปแล้วแบบนุ่มเลยอ่ะ เออ support แบบซับแรงกระแทกที่แบบ เป็นพวกหินเป็นพวกพื้นคอนกรีตอย่างเงี้ยได้เลย แล้วไอ้ความนุ่มเนี่ยพอกดเท้าลงไปมันไม่ได้นุ่มยวบเว้ย เออมันนุ่มแล้วแบบมันเด้งส่งขึ้นมาตอนจังหวะที่เราแบบยกเท้ามันส่งขึ้นมาด้วย มันก็เลยแบบเป็นเป็นโฟมที่ผมใส่แล้วแบบว้าวมากๆกับรองเท้าวิ่งเทรลกับ Altra ตัวเนี้ย แล้ววิ่งสบายจริงนะครับวิ่งสบายจริง ตอบสนองต่อแบบความเร็วได้ดี แต่ไม่ได้แบบความเร็วแบบจ๋าๆนะ คือแบบ จะช้าจะเร็วอ่ะผมว่ามันมันโฟมมันตอบสนองได้ค่อนข้างดีกับตัวเนี้ย Hoka Speedgoat ห้า ตัวนี้เนี่ยเขา ยังเป็นโฟมแบบเดิมนะ เป็นโฟม อี วี เอ เหมือนเดิมนะ แต่มันมีความ firm มากกว่าเดิม มันไม่ได้นุ่มยวบเหมือนตัวเก่านะครับ มันก็เลยทำให้มีความรู้สึกแบบเฮ้ยมันยังวิ่งสบายอยู่นะ มันยังวิ่งสบายอยู่ แล้วก็ตอบสนองได้ดีขึ้นกว่าเดิมด้วยนะ บางคนน่ะที่ชอบรองเท้า Speedgoat แต่ว่าอยากได้ความเร็วขึ้นมาหน่อยนะ ตามชื่อของ Speedgoat อ่ะเขาก็จะชอบตัว Speedgoat ห้า มากกว่า เออเพราะว่าไม่ได้นุ่มเกินไปนะ แต่ยังมีความนุ่มอยู่นะยังมีความนุ่มอยู่ แต่ไม่ได้นุ่มเกินไปเว้ย มันแบบ firm ขึ้น firm ขึ้นนะครับ อันนี้คือ Speedgoat ห้า ครับ